มาครับทุกคนเราจะมาดูลูกศิษย์วันนี้ครับมาเรียนสูตรพกตอนนี้ก็เรียนสำเร็จแล้วนะครับ มาดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลุงตู่จะไปสัมภาษณ์นะว่ามาจากจังหวัดอะไรกันเนาะมาดูกัน นี่ตากล้องเพดูใกล้ๆก่อนดูก่อนนมครกตกแล้วเห็นไหมหน้าตาสวยงามมากๆอ่าเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเรา อ่าดูดูดูอ่าให้กล้องหากูนี่ดิ ไม่มาหากูก่อนเลยวะ <laughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับเป็นไงบ้างทำแล้ว โอเคไหม อ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้ทำ
โอ้โอเคมากเลยค่ะสอนง่ายค่ะ
โอเคครับทำ
คุณอาจารย์สอนดีมากสอนรู้เรื่องและเข้าใจง่ายค่ะ
เข้าใจง่าย
ดูไหมดูไหม
ไม่ดูเลยค่ะ
ไม่ดูอาจารย์บอกทุกช็อตเลย
ค่ะ
ร้านนี้มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมาจากปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีครับ
ทุกคนครับมาจากปทุมนะครับนี่เห็นไหมครับคนอยู่กรุงเทพใกล้ๆเนี่ยทำไมไม่มาครับ
สอนง่ายด้วยค่ะ
<laughs> ครับเราสอนง่าย
ง่ายใช่ไหมทุกอย่างครับ
สอนง่าย
สอน
ง่าย
ค่ะแป๊บเดียวเป็นเลยค่ะแล้วแป้งนิ่มนุ่มค่ะ
ง่ายรู้จัก แป้งนิ่มนุ่มอร่อยขนม
หอมอร่อย
อืม
ครกอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงทำไมมาเรียนลุงตู่
เออ มีแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจอะไรอะ
คือ เห็นขนมน่ากินแล้วก็มีอะไร
อืม
อยากมีอาชีพติดตัวค่ะ
เป็นไงครับทุกคน
แรงแรง
อืมพูดพูดไม่ออกเลยครับ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจมีอีกอย่างนะคะ เวลาเราอยากทำอยากขายเนี่ยเราไปถามคนที่เขาเป็นเขาอะไรแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่สอนแบบนี้อะค่ะเขาพูดจาไม่ดีสอนจะเอาแต่เงินอย่างเดียวอะค่ะ แต่อาจารย์ของเราคือลุงตู่กับป้า โอเคเลยค่ะ
ดู
โอเคค่ะ
ฟังแล้วน้ำน้ำตาจะซึมนะครับดีใจครับแล้วเห็นทุกคน
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกร้องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสอนไม่มีกั๊กเลยค่ะ มีถามอะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ นี่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ชั่วโมงเดียวเป็นแล้วค่ะ
เป็นไง เป็นครับชั่วโมงเดียวไปได้ไหมครับผมพกเรียนง่ายๆครับลุงตู่เป็นทุกคนครับขายได้จริงครับขายได้จริงทำได้จริงนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับมาเรียนได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ